สวัสดีครับ ผมแชมป์ KC Racing นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Goodcat นะครับ Ora Goodcat โอเคครับ ก็คือจะลูกค้าจะมาใส่ Profender Fitz นะครับ ดูหน้าตากันว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่โดยรวมแล้วก็ จะมีโช้คสี่ต้นคู่หน้าปรับได้ สิบหก ระดับ คู่หลังก็เหมือนกันปรับได้ สิบหก ระดับเหมือนกันนะฮะ ก็ ดูครับหน้าตาสวยงามไหม อืมผมว่าเขาดีไซน์มาสวยดี ทั้ง ทั้งสีสัน อันนี้ช่างก็เริ่มประกอบแล้ว อันนี้ช่างที่ร้านเรา ก็มีอยู่ หลายคนเลยล่ะ พร้อมพร้อมรับงานมาก งานอะไรมาเราทำได้หมด ตอนนี้ นี่ช่วยกันฟึบฟึบฟึบก็จะมีการ wrap การลดลูกค้าเป็นรอยนะครับ wrap สีไว้ อ่า พอประกอบเสร็จก็มาตั้งศูนย์กันแล้ว เป็นไงครับ ประกอบเสร็จแล้ว โช้คด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า ตัวปรับปรับง่าย ครับผม ครับยังไงก็ฝากร้าน KC Racing ด้วยนะครับ สวัสดีครับ